สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Slam Dunk นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปเปิดแพ็คนะครับเปิดแพ็คอะไรเป็นแพ็คอั่งเปานะครับเราเรามีอั่งเปาอยู่สองอันนะครับเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วแต่ผมเนี่ยเพิ่งว่างมาเปิดนะครับเกมเนี่ยก็อัปเดตกิจกรรมมาพอสมควรนะแต่ว่า วันนี้เราจะไม่พูดถึงกิจกรรมมากนะครับเพราะว่าผมก็เล่นไปไปบ้างแล้วแต่ว่าอั่งเปาเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดเออ ก็มันจะมีแตกอยู่บ้างนะครับสำหรับอั่งเปาเนี่ยกับการล็อกอิน ก็คือผมล็อกอินมาสามวันแล้วแล้วผมเพิ่งจะมาทำคลิปนี้นะครับ เออถ้าทุกคนล็อกอินเนี่ยทุกคนจะได้อั่งเปาไซส์ M นะมาเปิดก็คือ ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยได้ถึงห้าซองเลยด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยวันนี้ผมมาซื้อเพราะว่าผมอยากซื้ออั่งเปาไซส์ ไซส์ใหญ่นะครับมาดูว่ามีอะไรบ้าง นะครับอั่งเปาไซส์ M เนี่ยมันราคาสามสิบสามคูปองนะคือลดราคาแล้วนั่นเองเขาบังจำกัดการซื้อซองละยี่สิบห้าชุดนะครับก็คือซื้อได้เต็มที่ก็แค่ยี่สิบห้าใบนั่นเอง นะโดยชุดแรกเนี่ยเป็นอั่งเปาไซส์ M มันจะได้สามสิบเพชรชัวร์ๆนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ห้าร้อยเพชรห้าสิบเพชรแล้วก็ขยะต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นบัตรฝึกบัตรอัพบัตรเทนกะซองไอแดงแล้วก็ขวดน้ำนะครับทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่ามันใช้ทำอะไรบ้างนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ย ผมไม่อยากได้ผมอยากได้แค่เพชรหรือ มาดูอันนี้ไหมครับ อันนี้คือคูปองไซส์ M เอ้ยไซส์ L นะไซส์ L เนี่ยมันใช้หกสิบหกคูปองใช่ไหม คือหกสิบหกคูปองเนี่ย มัน ดูดิฮะมันได้เพชรมากกว่าอันเนี้ยเท่าหนึ่งก็คือราคามันก็แพงกว่ากันเท่าหนึ่งใช่ไหม ก็สมเหตุสมผลดีแต่ไอรางวัลข้างในเนี่ยมันมีโอกาสได้คูปองคืน หนึ่งพัน คูปองด้วยรวมถึงเพชรเนี่ยพันเพชรนะครับ แล้วก็เพชรสองร้อยห้าสิบเพชรอันเนี้ยมันได้ห้าร้อยกับห้าสิบซึ่งแบบห้าสิบนี่น้อยมากนะอันเนี้ยน้อยสุดอะคือสองร้อยห้าสิบ แล้วก็พันเลยครับก็คือแบบมากกว่าอันนี้สองเท่า ส่วนในสองร้อยห้าสิบเพชรก็มากกว่าห้าสิบเพชรต้องห้าเท่านึกออกไหมแถมมีไอ้ที่มันใช้งานได้อย่าง Material Upgrade ด้วยครับคืออัปเกรดรูนนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเปิดแพ็คใหญ่นะครับผมก็จะซื้อทั้งหมดยี่สิบห้าเต็มแม็กเลยนะเพราะมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เวลาที่ขายเนี่ยก็เหลือแค่สี่วันนะจากวันนี้ที่ผมซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาแค่อาทิตย์เดียวนะทุกคนหวังว่าคลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ยก็คงจะทันนะครับทันนะ ประกอบการตัดสินใจเผื่อแบบ สองสาม วันสุดท้ายวันสองวันสุดท้ายจะซื้อซื้ออะไรดีนะครับผมจะมาสาธิตให้ดูว่าเรทมันเป็นยังไง เราจะซัดเต็มเหนียวเลยนะครับซัดเต็มเหนียวยี่สิบห้าวัดดวงไปเลยสำหรับซองอั่งเปาวันนี้ก็เพิ่งพ้นตรุษจีนมาหมาดๆนะ จัดเลยครับยี่สิบห้าซอง นะผมจะไม่เปิดทั้งหมดนะครับผมจะเก็บไปเปิดข้างในผมจะลองเปิดโอ้โหคูปองหายไปพันหกเลยครับเพชรผมก็หมดเหมือนกันนะตอนนี้ผมก็อยากได้เพชรพันเพชรก็ยังดีนะครับ คือมาลองคำนวณดูแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าพันหกร้อยคูปองเนี่ยแล้วผมเปิดทั้งหมดเนี่ยเพชรจากหกสิบอันชัวร์ๆเนี่ยผมจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ หกสิบเป็นหกสิบ ยี่สิบซองก็เป็นพันสองร้อยเพชรถูกไหม เอออีกห้าซอง หกห้าสามสิบ พันห้าร้อยเพชร พันหกร้อยคูปองยังไม่คุ้มใช่ไหมแต่ถ้าเราได้ พันคูปองเพชรสองร้อยห้าสิบหรือเพชรพันสักอันเดียวอ่ะ คือมันจะคุ้มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันนะยี่สิบห้าแพ็ค ยี่สิบห้าแพ็คนะทุกคน มันจะไม่ได้แบบว่า มันจะไม่ได้แบบว่าเออรางวัล รางวัลที่มันแถมแถมพวกนี้สักหน่อยเหรอใช่ไหม ก็ แพ็คแรกเลือกงามยามดีผมจะรัวกองไปเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ เอาทีละใบก่อนนะครับ ลองมา หนึ่งสองไปครับแพ็คแรกโอ้แพ็คแรกได้ material ร้อยเพชรหกสิบกับ material ร้อยนะครับ เห็นไหม เอ้ยอันนี้เนี่ยคือแค่นี้ก็คุ้มละถ้าไม่ได้ขวดน้ำ คือมันจะหายไปข้างล่างคือถ้าไม่ได้ขวดน้ำหรือบัตรซ้อมบัตรอะไรอย่างเงี้ยโอ้ material ร้อยก็คือคุ้มก็คือคุ้มเลยนะครับ แพ็คแรกคุ้มแล้วมาดูแพ็คที่สองเลยแล้วกันนะครับกดต่อเนื่องมาเลยแล้วกันนะแพ็คที่สองเพชรสามร้อย เพชรสามร้อยสิบอัน โอ้ เฮ้ย เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องก็คือผมได้โบนัสจากเพชรสองร้อยห้าสิบอันนี้นั่นเองนะครับ นะได้มาหนึ่งแล้วนะครับได้มา จากหกสิบเป็นสามร้อย สิบเพชรเลยนะครับทุกคนโอ้โหอย่างนี้มันแล้วครับทีนี้ จั่วหัวมาสวยนะจั่วหัวมาสวยใบที่สามครับ ใบที่สามเป็น material อีกเปิดได้ใช้งานรัวๆนะครับผมชักสนุกแล้วนะครับกดไปเรื่อยๆเลยกดไปเรื่อยๆเลยครับชิปจะได้ไม่ยืดยาวมากอ่า <laughs> อันนี้ไม่คุ้มเลยอันนี้เป็นเพชรแล้วก็แบบได้ซอง training นะครับซองที่สี่ซองที่ห้า ไม่คุ้มเป็นบัตรแดงเห็นไหมห้าซองเราได้เพชรโบนัสสองร้อยห้าสิบเพชรแตกไปรอบหนึ่งนะแล้วก็ได้ material มาสองก็โอเคนะกดกดเอ่อ กดทีละห้าเลยไหม เหลือเท่าไหร่เหลือยี่สิบอันกดทีละสองแล้วกันให้มันเร็วขึ้นหน่อยครับจากหนึ่งก็เป็นสองหารสิบลงตัวพอดีมาดูสองอันเลยครับทีละสองหนึ่งสองไป เพชรหกสิบ ได้ material อันหนึ่งแล้วก็บัตรเปิดฝึกนะครับมันจะมันก็ไม่ต่างจากกดอันเดียวหรอกครับแค่เร็วขึ้นนะมากดทีละสองครับทุกคน material มาเนี่ยผมว่าคุ้มแล้วนะครับใบที่สองต่อไปเป็น material หนึ่งอันเพชรร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ training card อืม อยากได้เพชรอีกจังเลยนะทุกคนเห็นไหมค่อนข้างโอเคนะมา อ้ายอันนี้เป็นบัตรแดงแล้วก็เพชรแล้วก็คือมันการันตีหกสิบอยู่แล้วบัตรแดงยี่สิบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมากดทีละสองผมถือคติมันหารลงตัวหนึ่งสองไป เป็น material แล้วก็เพชรแหมพันคูปองจะมาหรือเปล่าครับผมขอเพชรสองร้อยห้าสิบอีกรอบหนึ่งผมว่าก็ไม่น่าเกลียดแล้วนะครับมาหนึ่งสองไป หุยเพชรสามร้อยเจ็ดสิบเป็นไงทุกคน เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะครับ เพชรสามร้อยเจ็ดสิบก็คือผมได้เพชรสองร้อยห้าสิบเพชรฟรีอีกแล้วนะครับได้รอบที่สองแล้วนะ ได้รอบที่สองแล้วครับโอ้โหเนี่ยดูเพชรมันผมมีเพชรพันสี่แล้วเห็นไหมจากเดิมมีแค่หกสิบหก ใช่ไหมผมมีแค่หกสิบหกเพชร ทุกคนมาถึงจุดจุดนี้คือมันมันไม่เจ๊งแล้วอะนะมันไม่เจ๊งแล้วอะแต่เราก็โลภไงเราหวังว่าเราจะมีโบนัสอีกนะไป เพชรร้อยยี่สิบ material ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคือคือเราคือเราไม่เจ๊งแล้วครับไป เพชรร้อยยี่สิบบัตรฝงบัตรฝึกหกแพ็คสุดท้ายครับทุกคนหกแพ็คสุดท้ายเรา ไปเลย โอ้โหเพชรหกสิบเหลือสี่แพ็คสุดท้ายผมขอกดทีละแพ็คก็แล้วกันนะครับแพ็คแรกหนึ่ง เป็นบัตรฝึก แพ็คที่สองเป็นอ่า material ทุกคนผมว่าผมเชียร์นะผมแอบเชียร์นะครับผมเห็นในกลุ่มก็มีเปิดได้ดีๆเยอะมาเปิดเองก็ ถือว่าโอเคแล้วคือไม่ได้เพชรรางวัลพันเพชรแตกอะแต่ว่าดูครับ โอ้ซองสุดท้ายแต่สำหรับผมก็คือเนี่ยครับกดทิ้งไม่ให้หมดก็คุ้มแล้ว จากหกสิบหกเพชรผมมี สองพันหกสิบหก เพชรแปลว่าผมใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย คูปอง นิดๆแต่ผมได้มา สองพัน เพชรซึ่งถ้าหากว่าทุกคนไปหมุนนู่นไปหมุนนี่ทุกคนจะซื้อรู้ว่าการแลกไอ้คูปองเป็นเพชรเนี่ยมันอัตราส่วนเท่ากันถูกไหม อัตราส่วนเท่ากันแม้ว่าเพชรเราจะได้ฟรีทุกวันทุกวันก็จริงนะครับแต่คืออย่าลืมสิว่าเราต้องเราได้นี่ด้วยนะคือผมไม่แน่ใจนะว่า ability ผมเดิมมีเท่าไหร่นะแต่เราได้อันละร้อยละร้อยอ่ะ มัน ผมว่าผมได้เกินห้า นะถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะได้เกินห้าอีกห้าร้อยซึ่งคำนวณราคาแล้วก็คุ้มมากๆนะครับสำหรับไอ้พวกคูปองพวกเนี้ย นะเนี่ยเราใช้เพชรสี่สิบเราได้กว่าห้าร้อยเนี่ยเราใช้เพชรสี่ร้อยสรุปก็คือผมว่ามันคุ้มนะ อืมมันคุ้มนะสำหรับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะอะไรเดี๋ยวรอบหน้ามาเปิดตู้สแลมดังกันนะสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่มาดูนะเอ่ออาจจะ ไม่ได้เปิดแพ็คไอ้แพ็คกลางให้นะครับก็เปิดแต่แพ็คใหญ่ไปเลยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขอบคุณมากๆที่มาดูนะบ๊ายบาย